อีกคลิปครับดู น้องนนท์ครับ กับเจ้าขุนทองเข้า เอาปูนไปลงครับ
โอ้ย
โอ้
สุดจัด โอ้โห จอยาจอยา
โอ้
จอยาจอยา
แต่ละคันครับ ฟังเสียงเครื่องโอ้
ครับทุกคน
โหด โอ้ อันนี้ไปยกปูนครับ ช่วยกันยกปูนก่อน
ต้องเปิดหรอมั้ง ต้องเปิดแล้วเปิดก็ได้มันมุดเราก่อน ยกเลยยกเลยแล้ว พี่เอาจริงดิ นนท์ไอ ไปก่อนเจ๊ ไปก่อนเจ๊ ก็ใจแกเนาะ ไอ้โจขึ้นเล่น
ดีครับที่อุบลดั้มซิ่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูเหลาน้อยช่วยกันเบรกปูนครับ
ต้องถามคนขับเมื่อกี้ก่อนน้องนนท์เป็นเป็นไงบ้างครับคันนี้
แรงครับ
กับกับม้าขาวเป็นไง
พอๆกันแล้ว
พอๆกันเลย เออ
ที่ไหน
ไว้ไปจอด
ทรายเราลงไงทรายลง
ไม่ไม่รู้เดี๋ยวเอาออกไปก่อนเดี๋ยวอีกจะเอามาลง จอดร่มที่เดิมนะ
เอ้พี่พุทธทรายเรามากี่คันนะ
เสียตีล่ะเสียตีล่ะ รถเสียตีเอามาเทยัง
อยู่ในป่าเนาะ
เอามาเทยัง
ทรายทรายยังไม่เหลือทราย
ให้พี่แคทไปเอา
ไลฟ์สดกำลังเอาดิน เล็กขึ้นไปหมด สองคน เดี๋ยวผมจะมาแล้ว
เอ๊ะ
โอเคเดี๋ยวช่วยกันครับช่วยกัน
เดี๋ยวเสร็จ
เออ
ไปรุ่นจุ่มเสื้อหน่อยแล้ว
เอาไปรุ่นเลยรุ่นเก็บไม่ได้สักสอบเลย
เอาลง
เร็ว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  สาวโทรมารู้ดีเนาะ
ให้เด็กน้อยเขาทำไป
อีพี่ต่อเนี่ยรู้ดี
ให้เด็กน้อยเขาแพ้
อ๋อเราเกแล้วเนาะ
เราแก่แล้ว ไม่ไหวแล้ว สี่สิบกว่าแล้ว
สาวโทรมาประมาณ รู้ดีเนาะ
เฮ้ยจะมาช่วย
ไม่ใช่ผู้สาวหรอก
พอดีเลยมีร่มไว้
จากอะไรอะไรก็เหลาน้อย
ผมว่า
ได้ทุกอย่าง
ถ้ามีถ้ามี เงินซื้อเหล็กดีๆอ่ะ บ้านเรามาอย่างใหญ่เลย
นี่ได้บ้านหลังใหญ่เลยนะ
ปูนนะ
ประมาณสี่เสาอ่ะเฮ้ยแปดเสาอ่ะ
สาบานก็ตายฟรียัดครั้งนะพี่นเรศนะ
บ้านมันจะมีหกกับเก้า
นี่จะมีกี่เสานะ
เสียเสีย หกกับเก้า
เก้าเสาฮะ
พูดถึงบ้านเขาจะทำเป็นหกกับเก้าไง
หกกับเก้า
แต่ตรงนี้น่าจะเป็นหก
หายไปไหนนาน
รุ่น
เฮ้ยที่รักเองอยู่ไหนวะ
ไปรับฟรีสองมา
รับรีนะส่งตัวแทนมาครับ
เฮ้ยเรียกมา
ตอนนี้ก็ขนปูนครับ
เทนที่ ไปนู่นแหละ
เรียกมานี่
อดีตทิ้งไปเอาปัจจุบันครับ
ไปเฝ้าสูบ
เอฟ ซี
เฝ้าเครื่องสูบ
คนที่สองหรือคนที่สามโทรมา
อ่าส่งตัวแทนมา
เอ้า
คนที่สี่แล้วพี่
สองคนแล้วก็ส่งรถไถมาคันหนึ่ง รอดำกรีน
หมดยังใกล้จะหมดแล้ว
หมดยัง
อยู่นู่นเลยมั้ง
ขอเสียงเสีย
ไม่ได้ดับเครื่องเดมันโนใช่
หน่อย
ยาวไหมนนท์
ยังไง
ไป
นี่
เอามาลงบล็อก
ขอเสียงแกก็ขอดิ
ไปนู่นไหม
ที่ไหนครับ
อ่าวันนี้เขามีอ่ารถงัดกัน
อ๋อครับ
ที่นู่น ป่าชาติ
ว่าจะไปอยู่ครับ
ครับ
มันจะทันไหม
บ่ายๆพอดีเลย
ทันไหมทันอยู่เนาะ
ทันเลยครับเพราะว่าเขาว่าทั้งวันอ่ะ
อย่างนี้แหละ คนไม่มีเครื่องดื่มอ่ะเขาจะไม่คิดหรอก
พอดีทางเซลล์ซานี่เชิญไปอยู่
ครับ
ครับ
พอดีเลยเนาะ
ครับ
มาได้สองสองต่อสองตอนเลย
ครับ
โอ้เดี๋ยวดาวหลุดเดี๋ยวโอ้ อ่ะสองคน
อ๋อไปไหนไปเนี่ย
โอ้
นั่น
นี่
พี่
ไป
พี่ไปป่ะ
ห้าสิบ
ไปกับเจ้าขุนทอง
ไปใช่ไหม
ก็
ไกลไหมจากนี่ไป
สามสิบกว่าโลเฮ้ย
ได้ขับที่ไอ้คุยเป็นไงครับคุณรู้สึกยังไงครับ
ยี่สิบ ประมาณห้าสิบโล
ห้าสิบกิโล
เย้
ครับห้าสิบหกสิบนี่แหละ
ยัดจะนะ
นางรองใช่ไหม
ครับนางรองครับทางออกชำนี้
อ๋อ
น่าจะไม่หลุดหกสิบอะประมาณหกสิบ
รถลำสวยๆเอายางรัดนี่เนาะ ควรอยู่เรื่อย
เอาไว้
ยัดจะนะ
เดี๋ยวต้องโทรโทรเช็คปาชาก่อน
ไม่มัน
ครับ
ถ้าจะไป ว่างานเขาเลิกยัง
แต่เขามีมีกี่วันสามวันเหรอ สามวันมั้งครับเขามีสามวันใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไม่ได้มาครับผม
ต้องต้องถามปาชากับเสร็จพิน
จัดเลยครับ เราจะเปิดทำไมอ่ะ จะเปิดทำไมอ่ะ
เมื่อเรามันยกง่าย โอ้จะหมดแล้ว
เออมันเหลือกี่กระลูก
ดูหอบแล้วหอบแล้ว
เหลือสองร้อยลูก
หอบแล้วหอบแล้ว
ดู
เติมน้ำมันก่อน
ดูหน้าตาเหล่าน้อยเรา
ครับครับเดินด้วย
โอ้น่าสงสาร
เดินด้วยค้างอะ
ไม่ได้ ลิ้นห้อยแล้ว
ผมจะตบให้ปุ่นทำไมตู่ โอ้มันก็เปื้อนแหละเนาะ
เฮ้ย
อ่ะตอนที่สอง
โอ้
โอ้
อะไรอะไรก็เหลาน้อย อะไร
อยากถือกล้องให้ดิ
อ๋อจะถือกล้องไหมอยากจะนับ
ฮะ
นี่เนาะ
ถือแล้วอ่ะ
โอ้ ผมไม่เข้าใจพวกที่ฐาน
เดี๋ยวทีมงานอย่าลืมกินขนมจีนนะ
ทีมงานแห่งคุณภาพ
ครับไม่ลืมครับ
กินขนมจีน
ครับผม
ขนมจีนครับผม
เห็นเห็นเห็นปลายชายอีผมก็ดีใจแล้วครับ
ใช่ไหม
ครับ
กินขนมไทยได้ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้ย คุณทำไมตัว
แต่มันไม่อยู่ที่ประเทศไทยได้ไงขนมจีนอ่ะยังงงอยู่เนี่ย
น่า ก็นั่นสิ แซวกันเล่นนะครับ ความรื่นรมครับผม
ครับ
ดูด็อกสวยๆอาจารย์รัฐ
กินขนมจีนกินขนมจีน
แซวกันเล่นครับ ไม่มีดราม่านะ ช่องผมก็อย่างนี้แหละแซวกันเล่นอย่างที่พูดก็รถเอ่อรถดั้มซิ่งขับเครื่องนะครับ
อ๋อ รอชมครับ ออกข้างนอกหรือจอดข้างใน จอดไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่กล้องก่อน
โอ้
ได้ตัวงานนี้เลย
โหดแท้
ผมยอมแพ้ผมมาดำก่อนเพื่อนเลยผมยอมแพ้แล้ว
โอ้ไปเรียบร้อยครับ เจ้าคุณทองครับ
เสร็จงานวนนี้จะไปลงจาก
รอติดตามตอนต่อไปครับ
ชิบหายเลยกัน
มีมีสนามแข่งหรือยังครับ
โอ้
ไม่มีเลย
ยังไม่มีใช่ไหมครับ
พอได้ก็มองตามครับ
พ่อบอกว่าอยากจะน้ำ
โอ้ย
ลูกเป็นคนขับครับ
ยังไม่ได้ขี่แรงขนาดนี้เนาะ
พ่ออยู่ข้างล่างนี่
ลูกก็มายำก่อนแล้ว ยำจะนะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้
ปูนครับปูน
โอ้ เอาเอา ไปเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับเจ้า คุณทองครับไปจอดนั่นไกลๆนั่น มองไม่เห็นครับ แล้วคันนี้ก็ เอาปูนลงครับ นี่คือบรรยากาศข้างในนะครับบรรยากาศตอน เอาลงเนาะทั้งหินทั้งทรายครับ
รับชมกันต่อครับผม
ก็เจอกัน ในคลิปต่อไปครับสำหรับเจ้าขุนทองก็ครั้งแรกนะครับที่มาลงนะครับแล้วก็ครั้งแรกที่บรรทุกก็จบไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อำลาพาใจไปน้องกินเก่านะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ